เป็นครั้งแรกในรอบสองปีที่เรือ หกสิบห้า ลำกลับมาลอยลำกลางน้ำในตลาดน้ำคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาอีกครั้ง หลังตลาดน้ำต้องปิดตัวลงเพราะการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดน้ำแห่งนี้กลับมาเปิดรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง
การท่องเที่ยวในในเชิงอนุรักษ์นะครับที่แบบทำตลาดน้ำเห็นคนกลับมาในสภาพที่แบบว่าทุกคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับรวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็คนที่มาท่องเที่ยวครับทุกคนก็รอคอยเวลานี้กลับมานานแล้วครับ
แสงสีเสียงจากเวทีการแสดงเป็นหนึ่งในแรงดึงดูดสำคัญสำหรับการกลับมาเปิดให้บริการของตลาด เช่นเดียวกับร้านค้าและร้านอาหารต่างๆที่เป็นของคนในชุมชนเกือบ สามร้อย คนกลับมาทำการค้าขาย นางเข็มสิริอุไรรัตน์ก็เป็นคนหนึ่งที่กลับมาค้าขายอีกครั้ง หลังในช่วงสองปีต้องอาศัยเงินออมและเงินจากส่วนอื่นมาใช้จ่าย แต่สำหรับแม่ค้าบางคนที่มีเงินเก็บไม่มากก็ต้องเร่ขายตามตลาดนัดต่างๆ ซึ่งแม้ว่าการกลับมาเปิดในช่วงแรกอาจมีลูกค้าไม่มากทันที แต่เชื่อว่าในระยะยาวลูกค้ากลุ่มหลักคือชาวมาเลเซียจะมีมากขึ้น
ป้าก็ยังบอกไม่ได้นะว่าว่ามันอีอีเหมือนเหมือนแต่ก่อนไม่นะเพราะว่า รู้อยู่ ต่างต่างชาติเขาต่างประเทศมาเลอะไรเขาก็ลำบากเหมือนเรา นะเหมือนกันเนี่ยทุกทุกทุกเรื่องคือคือเหมือนเราเนี่ย ทีนี้เราอยาก ถ้าว่าถ้าว่าขาดหวังไม้ขาดหวังว่าต้องดีนะ
จุดเช็คอินใหม่ไม่น้อยกว่า เก้า จุด โดยเฉพาะหุ่นนกคุ่มและฆ้องขนาดใหญ่ริมคลอง รวมถึงการปรับโฉมของตลาดให้มีความย้อนยุคมากขึ้น เป็นไฮไลท์สำคัญในการกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง
วันนี้ได้กลับมาทุกคนดีใจนะครับ เพื่อที่จะได้มีรายได้ เข้ามานะครับ จุนเจือกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็รายได้คาดว่าคนหนึ่งนะครับ แม่ค้าต่อคนเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะได้กำไรนะวันละ อย่างต่ำแล้วน่าว่าคนละไม่ต่ำกว่า สองพัน บาทนะครับ
ทั้งนี้ตลาดน้ำคลองแหเป็นจุดขายสำคัญในการท่องเที่ยวของเมืองหาดใหญ่ ซึ่งเปิดให้บริการวันศุกร์ เสาร์และอาทิตย์ โดยในช่วง สาม วันจะมีเงินสะพัดจากการท่องเที่ยวและการจับจ่ายซื้อของหลายล้านบาท ทำให้หลายคนคาดหวังว่าการปลดล็อกในการเดินทางเข้าประเทศ และการกลายเป็นโรคประจำถิ่นของไวรัสโควิด สิบเก้า จะทำให้ตลาดน้ำคลองแหกลับมาเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวอีกครั้ง ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน